มันนะครับพี่แดงเพิ่งก็เลยจัดสรรตีให้ทุกผู้ทุกคนให้อยู่ดีมีแห้งท่านเพิ่งให้ได้สลึงเด้อนะครับเจ้าภาพเฮาพี่วิไลนะครับท่านตำลึงให้เจ้าได้หอดลอยให้มีขามีข่อยมาซอยต่างตีนศาสสิมาให้ได้เป็นนางฟ้าอยู่ทั้งสันฟ้าเด้อพี่วิไลเด้อพร้อมด้วยคณะเจ้าภาพสุขผู้สุขคนนั่นล่ะนะครับ พี่แดงรายงานตัวแล้วยังอีแม่สุวรรณเด้อบัดเด้ออยู่ไสล่ะเนี่ย เบิดเอาโซเฟอร์โอ้นี่เด้นี่ บ่แม่นเจ้าภาพถามมาเบิดแล้วบ่นะ โอ้ย สุดยอดมากครับผม
ผู้ใดมีความสามารถมาสอยหาเวทีมองนี้ทางคณะเจ้าภาพเพิ่นว่าสิ่งที่ข่าวดีและข่าวร้ายที่ไม่แก้กันทราบ
โอ้พี่แดงพี่วิไลมีข่าวดีและข่าวไล่
เออ
ห้วยข่าวดีนั่นหยังหมอ
ข่าวดีใครผู้ใดกล้ามาสอยหาเวทีนี่ทางคณะเจ้าภาพเพิ่นว่าเจ้าท้องไม่แก่ผู้ใดหนึ่งสลึง
โอ้ พี่น้องแม่บ่ต้องนั่งเหยียดสร้อยดอกมาสอยเอาท้อง
เออ
ท้องคนละหนึ่งสลึง3 เซน
แมน
ปาดอันนี้เป็นข้าวดี
ข้าวดี
ห้วยข้าวไล่ละหมอ
ข้าวไล่นี่เพิ่นตัว
โอ้ย ไอ้เพิ่นตัวมึงสิบอกยังเพิ่นตัว
ให้คอยต้นเป็นตัวอย่าง
โอ้สอยขอบคุณเจ้าภาพนั่นนะ
จักสีได้หัวหน้าเด้อการใส่มันเป็นการเสียสีระหว่างผู้หญิงผู้ชาย
โอ้
มันที่มีคำหยาบล่ามกตัวกระโปรงพี่หีพี่แต่คนที่จะพัดดันแกนเอาฟังแบบพี่ศีลเอา
บางๆไม่สะตัวเนาะเอาลองเบิ้ง
ฟังต่อยพี่น้องฟังต่อย เอาตีสามจ้าเลยสามจ้าเลย สามจ้าเลย คึกอีมาลึกคึกคึก
อ๋อ
คึกอีมาลึกคึกคึกมีบ่มีความเคือนกะสีตาผัวเจ้าของมีบ่มีผัวสองมีด้อยพัฒนามีบ่เขาตาผ้าเขาเอิ้นว่าหีเหมือนหัวเรียกว่าหีอัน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 
มือบุญมืองานเบิ้งนี่เป็นผู้เฒ่าเพิ่นเบิ้งเด็กน้อยก็มีสอยหยังกันจะสอยหยาบหลาย
ไป ซอยผู้เช้าไปเขียนสีเลี่ยมผม
เอาจังซี่ขอบคุณแม่ครัวเพิ่นขอบคุณในกับเขากับป่าเพิ่นน่ะแซ่บ
นะ แม่ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณในพวกครับเขา แซ่บตำมาหูกัน แซ่บลาบตะข้าวข้าว
เนี่ย ข้าวจะได้เพิ่นบ่ใส่ข้าวคั่วหัวหอมติ
ข้าวเดียวเบิดเลย
โอ้ว่าจังซั่นเห็นไหมมันแซ่บ
ซอยพี่น้องฟักซอยเพิ่นว่านกอีจูนั่นสีนกอีจูเพิ่นว่าสีกับตู้นั่นสีแซ่บสีนัว
โอ้ โอ้
สีกับผัวนั่นสีตามหน้าที่ สีกับตู้นี่ทั้งดูดทั้งเลี้ย
เออ
สีกับเปี้ยมาจากเบื้องหอดหนา
เป็นหยัง
เก่ง
เอาจังซี่เข้าบ่ได้มาบ้าน
โอ้อะไร
กู้สะข้ามโดนแล้ว
เด็ก
เป็นครั้งแรกที่มา
ครั้งแรก
เบิ่งแล้วบ้านเพิ่นเป็นบ้านที่พัฒนาแปลว่าแม่ผู้นำพ่อผู้นำพ่อผู้ใหญ่ต้องเป็นนักพัฒนาแน่นอน
แม่พอผู้ใหญ่เราเปิดงานแล้วบอกน้ำข่อยอยู่
ว่าจังไหน
หมอแค่เลยเอ้ยพนะถ้าเขาให้เขาหน้าเขาหัวเขาสวนข่อยที่พายลูกบ้านพัฒนาให้มันดี
เยี่ยม
ถ้าเขาผู้บ้านที่พัฒนาให้มันดี
เยี่ยม
ถ้าเขาหนีที่แท้ถนนมันกีด
โอ้ย มันพัฒนาโพด
ผู้ใหญ่บ้านวะ เอาสอยแบบพัฒนาเนาะ
แบบพัฒนา
สอยพี่น้องฟังสอยเพราะว่าสมัยนี้สมัยพัฒนาตั้งแต่มีโทรศัพท์เข้ามาดิเฮ็ดจังก็สะดวก
โอ้
โทรหาหมู่หาพวกนี่รู้เรื่องข้าวเดียวส่วนมันยิ่งหนีเที่ยวโทรหาอะไรเป็นกิ๊ก
เนี่ย
เฮ็ดต้องผมขี่พลิกพี่เขียนคิ้วตาวัด
โอ้
แต่มันขึ้นบนจากหลับจากนอนโต้ขี่กันอยู่คอ โคกเรียกกัน
บ้านสาข้ามพูดสาข้ามโบอึดขึ้นไหล
เสียงก่อนได้